สวัสดีค่ะ รายการ Apple Daily ประจำวันที่พฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม 2559 นะคะ เราสรุปภาวะตลาดหุ้นต่างประเทศในตลาดหุ้นยุโรปดัชนีสต็อก 600 ก็ปิดติดลบไป 1.7% นะคะ ติดลบต่อเนื่องกัน 3 วันทำการ เนื่องจากนักลงทุนได้เทขายหุ้นกลุ่มธนาคารออกมา อันเป็นผลจากความวิตกกังวลที่ว่า การที่อังกฤษลงมติถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปหรือ Brexit เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อธนาคารภาคธนาคารในยุโรปโดยเฉพาะธนาคารของอิตาลีนะคะที่กำลังได้รับผลกระทบจาก NPL สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐดัชนีดาวโจนส์นะคะก็ปิดบวกไป 0.44% ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะขานรับรายงานประชุมประจำเดือนมิถุนาของธนาคาร FOMC นะคะที่ระบุว่าคณะกรรมการเฟดก็มีการเห็นพ้องให้ชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนกว่าเฟดจะได้รับข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับผลกระทบการที่อังกฤษจะลงประชามติออกจากสหภาพยุโรปนะคะนอกจากนี้ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐนะคะโดยดัชนีภาคบริการเดือนมิถุนายนอยู่ที่ระดับ 56.5 เพิ่มขึ้นจาก 52.9 ในเดือนพฤษภาขณะที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะ PMI สำหรับภาคการบริการของสหรัฐเดือนมิถุนาเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 51.4 จาก 51.3 ในเดือนพฤษภาคมค่ะโดยนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงรอตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์ซึ่งข้อมูลดังกล่าวบ่งชี้แนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบปีนี้ ด้านราคาน้ำมัน WTI วันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.8% จากการคาดการณ์สต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐจะปรับตัวลดลงนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัว SET Index นะครับวันนี้นะครับก็ปิดตลาดก็บวกไป 2.52 จุดนะครับอยู่ที่ระดับ 1,452.59 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายเนี่ยก็เกือบ 50,000 ล้านบาทนะครับก็ระหว่างวันนะครับตอนเช้ามาเนี่ยดัชนีนะครับก็เปิดย่อตัวนะครับแล้วก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาเป็นแท่งเขียวได้นะครับขณะที่ตัว MACD นะครับก็ส่งสัญญาณบวกนะครับขยับขึ้นต่อนะครับซึ่งเราก็มองดูนะครับแนวโน้มดัชนีของวันนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะปรับต่อขึ้นได้นะครับก็ลองดูนะครับก็ถ้าเกิดว่ายืนเหนือแนวรับบริเวณ 1,450 จุดได้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับก็แนะนำนะครับให้เป็นลักษณะของการเก็งกำไรสั้นๆแต่ว่าใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับเราก็วางกรอบแนวรับเอาไว้ ครับแล้วก็วางแนวรับไว้ที่ 1,445 ถึง 1,450 จุดนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่ 1,460 ถึง 1,468 จุดนะครับส่วนตัว sector update นะครับวันนี้นะครับดัชนีเนี่ยก็อ่อนตัวนะครับในช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ แรงขายทำกำไรนะครับมาจากหุ้นกลุ่มแบงก์ใหญ่นะครับแล้วก็หุ้นกลุ่มพลังงานนะครับที่อ่อนตัวลงตามราคาน้ำมันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ดัชนีนะครับก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้นะครับ โดยการฟื้นตัวของหุ้นอย่างพวกกลุ่มถ่านหินแล้วก็กลุ่ม leasing นะครับ แล้วก็มี หุ้นรายตัวบางตัวที่มีปัจจัยบวกนะครับ อย่างเช่นตัว การบินไทยนะครับ IVL2 แล้วก็ปตท.สผ.นะครับ ส่วนเช้านี้นะครับราคาน้ำมันเนี่ยก็ rebound กลับมายืนอยู่ที่ระดับ 47.43 ดอลลาร์ per barrel ได้นะครับ ก็คาดว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยมีโอกาสที่จะ rebound สั้นๆได้ต่อนะครับ แล้วก็จะแนะนำในส่วนของตัว PTTEP นะครับ ก็ตามราคาน้ำมันนะครับ แล้วก็มีตัวนึงคือตัว CPF นะครับ ที่ไตรมาสนี้เราก็คาดว่าตัวกำไรนะครับ ก็น่าจะเติบโตต่อเนื่องนะครับ จากตัวราคาเนื้อสัตว์นะครับ ที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
มาดูกันที่หุ้นรายตัวกันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับไพลอนนะครับ ก็ราคากระดิกตัวขึ้นมานะครับ พร้อมปริมาณการซื้อขายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ขณะที่ตัว MACD เองเนี่ยก็ขยับเดินหน้าขึ้นในเขต bullish zone นะครับ ประเมินแนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ 11.20 นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 10.50 แล้วก็จุด stop loss ที่ 10.20 ครับ ตัวที่2นะครับสามารถนะครับก็มีสัญญาณกลับตัวนะครับ โดยตัว MACD ก็ยกตัวขึ้นในเขต bullish นะครับ ประเมินนะครับหากมี volume เข้าต่อเนื่องนะครับ น่าจะทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสไปต่อนะครับ วางแนวต้านอยู่ที่ 17.70 ถึง 18.30 นะครับ ส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ 16.50 แล้วก็จุด stop loss ที่ 16 บาทครับ ตัวสุดท้ายนะครับ TWPC นะครับแท่งเทียนอยู่ในช่วงฟื้นตัวนะครับจากแนวพักฐาน โดยได้แรงสนับสนุนจากปริมาณการซื้อขายและก็ MACD ที่ปรับตัวขึ้นนะครับ เบื้องต้นมองแนวต้านอยู่ที่ 8.40 ถึง 8.45 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 7.65 แล้วก็จุด stop loss ที่ 7.40 ครับ ในส่วนของตัว Set 50 Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับ วันนี้สำหรับตัว S50U16 นะครับ หากดัชนีเนี่ยปรับตัวหลุดแนวรับระยะสั้นที่บริเวณ 907 จุดก็เอ้ยขอโทษนะครับ 904 จุดนะครับ ก็แนะนำ trading ในฝั่งสถานะ short นะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยหากดัชนีปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้านที่บริเวณ 910 จุด ก็แนะนำเปิด long นะครับ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางเราก็ยังคงคำแนะนำถือสถานะ long นะครับในตัว S50U16 อยู่นะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยดัชนีก็กลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทุกระดับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราให้กรอบแนวรับแนวต้านระยะกลางที่ 896 ถึง 920 จุดครับ
สำหรับภาพรวมการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ก็คาดว่าดัชนีก็ยังคงมี ทิศทาง ลักษณะทรงตัวนะคะ ถ้าเกิดว่ายืนเหนือ 1,450 จุดได้เนี่ยก็ยังคงแนะนำเก็งกำไร แต่อย่างไรก็ตามนะก็อยากให้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเริ่มมีแรงขายจากต่างชาติแล้วก็สถาบันออกมาบ้างนะคะ โดยเรามีแนวรับสำคัญไว้ที่ 1,440 ถึง 1,450 จุดนะคะ แล้วก็เน้นในหุ้น domestic play อย่างสามารถไพลอนที่แนะนำไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเก็งกำไรสั้นๆ ในกลุ่มพลังงานอย่างปตท.สผ.นะได้นะคะ จากราคาน้ำมันที่ rebound ค่ะสำหรับApple Daily วันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ